มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะว่าพอหลังจากเลือกตั้งเสร็จอ่ะ มันอาจจะเกิดแรงกระเพื่อมก็ได้นะอาจารย์วิโรจน์คุณแขกเป็นไปได้
นะ
เกิดแน่นอน
ไหม
แล้วไม่ต้องไม่ต้องบีบทั้งพรรคอ่ะก็แค่บอกว่าอยากให้เปลี่ยนรัฐมนตรีคนนี้ก็จบแล้ววะ
คือ อาจารย์วิโรจน์ขอเลือกตั้งอีกอีกสมัยเดียวอ่ะประชาธิปัตย์อ่ะจะ
ศูนย์พัน
จะสูญพันธุ์จริงๆ
ภาคใต้เนี่ยนะ ภาคใต้นี่คือจะเหลือแบบน้อยมากเลยศูนย์พันจริงๆอ่ะ
อืม นะฮะและดูอาการกระโดดไปอยู่พรรคนั้นพรรคนี้กันอะไรอย่างเงี้ย
สูญพันธุ์จริง
อืม
คอยดู
เออแล้วก็ดูนะพอเลือกตั้งที่คุณเคยมีคะแนนอย่างเช่นหลักสี่คุณได้ผู้การแต้มได้หมื่นหกพันคะแนนดันไม่ลง
หมื่นหกอ่ะ ทิ้งอ่ะ
ทิ้งอ่ะอะไร
มีมารยาทมีมารยาท
เหรอฮะ
เอาเอาเรื่องที่ภาคใต้มีมารยาทไหมนั่นนะฮะฮะ ภาคใต้มีมารยาทกันไหมครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
นะ แล้วคนเริ่มนี่ก็คือประชาธิปัตย์นะฮะที่เริ่มแซะเริ่มแขวะเริ่มโหนเริ่มอะไรต่อมีอะไรต่างๆ
นั่นไง เออ อืมนะครับแต่ต้องยอมรับว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์วิโรจน์คุณแขก การหาเสียงเลือกตั้งในพื้นที่ภาคใต้ร้อนแรงมากเลยนะ
ร้อนแรงอย่างกับไม่ใช่การเลือกตั้งซ่อมอ่ะ
เราเห็นอะไรรู้ไหมฮะ
เออ
ใช่ไหมแต่เราเห็นอะไรรู้ไหมพี่การเมืองของคนดีไงเอาเข้าจริงแล้วสกปรกเละเทะเหมือนกันอะ
อ้าวแล้วแต่ละคนที่มาเนี่ยเขาเรียกร้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้งกันทั้งนั้นไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่ไหมฮะเนี่ยฮะปฏิรูปแล้วไงฮะของเขา
อ๋อเหรอครับนี่คือเข้าสู่ปีที่แปดของการเป่านกหวีดนะครับแล้วแล้วแต่ละคนที่ออกมาทำเรื่องปฏิรูปก่อนเลือกตั้งแล้วไงฮะสาดโคลนกันแบบนะฮะไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอะ
นะฮะ นะ นะก็มันสันดานบางอย่างมันเลิกไม่ได้ฮะเอาดีเข้าตัวเอาช่วยคนอื่นโหนเอาผลงานคนอื่นเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
แต่
คือคือสันดานมันเลิกไม่ได้ไงฮะ
เอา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 อย่างนี้แขกขอใส่แว่นลาเวนเดอร์นิดนึงแขกขอมองในแง่ดีว่าสิ่งนี้แหละที่เราอยากเห็นจากนักการเมืองคือแขกไม่มีปัญหากับการสาดโคลนแขกไม่มีปัญหากับการนักการเมืองพรรคนู้นพรรคนี้จะฟ้องร้องกันแขกไม่มีปัญหากับการที่จะไปเคลมผลงานของพรรคอื่นมาเป็นของตัวเองบนเวทีปราศัยเพราะอะไรรู้ไหมคะอาจารย์วิโรจน์เราซึ่งเป็นประชาชนเราได้เห็นสันดานของทุก
อืม
อืม
คนและเราไม่เคยเรียกร้องให้นักการเมืองเป็นคนดีทุกๆครั้งที่มีการเลือกตั้งมันคือการแข่งขัน
ใช่
มันคือการแข่งขันคุณอยากพูดอะไรคุณพูดเลยแต่ประชาชนเราไม่ได้กินหญ้านี่เราไม่ได้เอาสมองไปฝากธนาคาร
เออ เออ
นี่แหละนี่แหละแต่ถ้าไม่มีการเลือกตั้งสิคะจะไม่มีใครได้พูดอะไรเลยนอกจากพุทโธธัมโมสังโฆสวัสดีค่ะ
เออ
แล้วก็ฟัง ท่านผู้นำ
พล่ามเออจะจะว่าพล่ามไป
เจื้อยแจ้วเจรจาไป นี่แหละค่ะเราเราบอกว่ามีโคลนเท่าไหร่สาดกันมาเลย อยากใครอยากจะเคลมเคลมใครอยากจะเคลมคืนคืน
เออ
ฟาดกันบนเวทีปราศัยแล้วใจแขกเนี่ยอยากจะเห็นการ ลดกฎหมายหลายๆอย่างของการเลือกตั้งให้มันหลวมกว่านี้เช่นมีมหรสพได้เอ่อ
เออเออ
รัฐมนตรีไปช่วยหาเสียงอยากไปไปเลยสมมุติว่ารัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยมัวแต่ไปช่วยหาเสียงปล่อยให้ราคาไก่หมูขึ้นราคาเดี๋ยวมึงก็สอบตก
เออ เออ
อืม
มึงจะพากันสอบตกทั้งพรรคนั่นแหละ
อืม
ถ้าการเลือกตั้งหรือประชาธิปไตยอ่ะมันไปด้วยตัวของมันเองแบบไม่มีไม่มีมือที่สามมือที่สี่มือที่ห้าไม่มีองค์กรอิสระไม่มีความพยายามจะใช้อำนาจพิเศษมายุ่งย่ามกับการเมืองอ่ะสนุกมา
อืม
เออ
เลยจะมีเขามีเขี้ยวมีหนวดมีนอ
อื้อฮือ
อืม
มากันให้ครบทุกพันเลยค่ะนี่คือสิ่งที่เราอยากเห็น
อืม
จากการเมืองแล้ว ท้ายที่สุดอ่ะคุณรัฐประหารมาแทบตาย คุณมีสวสองร้อยห้าสิบเสียงคุณพยายามตรึงทุกอย่างรักษาอำนาจไว้ แต่คุณไม่มีการเลือกตั้งไม่ได้
เออ
อืม
ต่อให้เป็นการเลือกตั้งภายใต้กติกาที่คุณพยายาม consolidate อำนาจไว้กับตัวเองแล้วมันทำมัน consolidate ได้จริงไหมแตกกันยับ
อืม
ใช่
นี่ขนาดว่ามีทุกอย่างอยู่ในมือยังแตกกันยับแล้วคุณคุณผู้ชมคิดดูว่าถ้าเรามีการเลือกตั้งที่มันไม่มีปัจจัยที่เขาอ่ะกดกดกดหรือขึงพืชเอาไว้จุดนั้นจุดนี้อ่ะมันจะสนุกกว่านี้อีกขนาดไหนนักการเมืองมันจะแข่งขันมันจะอะไรมันจะแบบ
แล้วนี่เป็น
และท้ายที่สุดอะเลือกตั้งไปสี่ครั้งห้าครั้งอะคือสักยี่สิบปีอะ
เข้าที่
มันจะเข้าที่
อ่
ใช่
มันจะเข้าที่เพราะอย่างที่แขกบอกอะพวกเราทุกคนน่ะสมองเราอยู่กับตัวเองเราไม่ได้เอาสมองไปฝากธนาคารที่ไหน
า นอกจากอาจารย์วิโรจน์ที่น่าสนใจก็คือว่าอันนี้เป็นการเลือกตั้งซ่อมที่เป็นการแข่งขันกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลนะ
ค่ะ
เป็นหลักเลย
ก็ก็คือพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์ที่โอ้โหฟาดกัน
นะ
หนักแล้วก็ทุกคน
ขอให้มันได้แข่งอ่ะพี่พี่เก๋นึกออกว่า
เออ
ใช่ไหมมันมันออกอะ
ขอให้มันได้แข่งพอมันแข่งปุ๊บอ่ะประชาชนประชาชนมีมีตัวตนขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ
เออคือก่อนหน้านี้เหมือน
นะ
นะ
กับว่าประชาชนหงอยๆอยู่ข้างหลังแต่ว่าพอถึงเวลาที่ต้องมีการแข่งจริงๆเนี่ย
นะฮะ คน
ก็ไม่ไว้หน้ากันเลยนะ
ใช่ไหมคนที่คนที่อยูู่ดีๆมีพลังสู้ซ่าขึ้นมานี่พลเอกประวิตรนะ
ถ ก
โอ้คือ
ใช่ไหม
เมื่อวันศุกร์กับฟังแกปราศัยอะ
แข็งแรง แข็งแรง
เออไป
ผมเห็นแกมาแปดปีไม่เคยเห็นแกพูดยาว <laughs> พูดดี พูดกระชับ พูดสั้นตรงประเด็น
อ๋อที่ไปปราศัยที่เลยนะฮะ
ชัดเจนขนาดนี้
จริงเห็น
ขอคะแนน
สะเดาใช่ไหม
ด้วย
ปั๊บเนี่ย
เออ
โอ้โหมาเลยอะ
เออ
ลุงป้อมรู้ทุกอย่างแล้วอะ
ออร่าออกนะ โอ้พล
ไม่ใช่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ใช่ไหม
พลเอกประวิตรคะจริงๆแล้วพลเอกประวิตรเป็นคนมีความรู้ความสามารถนะคะขอให้ได้ออร่าประชาธิปไตยจับสักนิดหนึ่ง
เออ
เออ
ใช่ไหมฮะ เป็นนายกเลยฮะผมเสี่ยมเลย
ขึ้นเวทีปราศัยบ่อยๆค่ะ
ขึ้นเป็นนายกเองเลยฮะ
อืม อืม
ขึ้นเวทีปราศัยบ่อยๆค่ะ
อืมแต่ว่าเรื่องของไอ้โครงการคนละครึ่งเนี่ยนะครับดูเหมือนว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็เอาไปเคลมว่าไม่ใช่เป็นของพรรคใดพรรคหนึ่ง
ฮะ ฮะ
เขา
แล้วก็
คือเคลมอ่ะคุณเคลมไปเลยแต่คนจะเชื่อหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งแขกเลยไม่มีปัญหากับที่
เอออันนี้แหละ
เฮ้ยพี่แขก
ประชาธิปัตย์มันอยากจะเคลมอะไรไง
คือเคลมมันก็เคลมได้ แต่มัน ถ้าฟังปราศัยทั้งชุดนะ มันย้อนแย้งบ้าๆบอๆ
เออ
ก็ก็นี่ประชาชนจะได้ฟังแล้วก็แบบอ๋อ
เออ
สันดานแบบนี้สนุกจะตาย
นะ
ไม่คือฟัง
เลิศ
แต่จริงๆคนใต้รู้แต่แต่ถามจริงพี่แขกคนใต้ด้วยความ
แล้วบอกว่า
ตอนนี้คนใต้ครึ่งหนึ่งไปเลือกพลังประชารัฐจริงๆ
เคารพนะ กินก็กินก็ กินก็หลากหลายอ่ะ
อืม
คุณคุณก็เลือกพรรคนี้มาตลอดทั้งนั้นที่พรรคนี้มันก็เป็นแบบนี้มาตลอดนะเปลี่ยนแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วครึ่งหนึ่งไปเลือกพลังประชารัฐ
อ่า
นั่นไงเออเพราะฉะนั้นถึงถึงยังต้องโหนประยุทธ์เป็นนายกต่อ
อืม
เออ
ไม่ว่าจะเลือกตลกมากเลยไม่ว่าจะเลือกพรรคไหนก็ได้
แล้ว ไม่ไม่เลือกเลือกเราแต่นายกไม่เสียอะไรนายกยังมีอำนาจอยู่
เออเออไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวนายก
ไอ้อะไรนะนโยบายคนละครึ่งอะไรต่างๆก็ยังอยู่
เออ
อ่าเฮ้ยแล้วพวกคุณไม่มีนโยบายของคุณไปหาเสียงเลยเหรอฮะ
เออ
ที่เวลาคุณอ้างว่าประกันราคาเป็นผลงานของคุณแก้รัฐธรรมนูญเป็นผลงานของคุณ ไม่อายปากเหรอทำไมไม่บอกว่าอันนี้ก็เป็นผลงานรัฐบาลเหมือนกันล่ะ
อืม
ไม่ไม่โดนใจ
ไม่โดน
อืม
เพราะว่าคนใต้อาจจะไม่อยากให้แก้รัฐธรรมนูญ
ใจ <laughs>
อืมแต่ดูเหมือนว่าคนที่ไปฟาดกลับก็คือคุณปารีณาไกรคุปต์เนี่ยนะคุณปารีณาลงไปช่วยหาเสียงนะ
จัดหนักฮะ ไม่ไม่พี่แต่คนที่ผมว่าฟาดหนักมากเนี่ยนะก็คือคุณนิพนธ์ก่อนหน้านี้เขาก็ยังแขวะกันไปแขวะกันมามันไม่เล่นตัวบุคคลตอนนี้คุณนิพนธ์นี้ไปแขวะผมว่าน่าจะเป็นคุณธรรมนัสแล้วนะ
เหรอฮะ
หนักมากเลยนะ
อ๋อ
เออ
แขวะไว้ไงบ้าง
โอ้โหก็แขวะประเภทแบบไอ้นายคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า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 
อ่า เลขาคนนี้อะไรประมาณนี้นะ
อ่า
นี่แฟนคลับประชาธิปัตย์จริงนะเนี่ย
จัดหนัก ใช่ไหม
<laughs> พวกเรานี่ไม่มีใครฟังจนจบ
แม่
อืม
<laughs> มีอาจารย์วิโรจน์ฟังจนจบ
<laughs> ใช่ไหม
เออ
โอ้โหคุณไตรรงค์ยังมาเลยนะฮะบอกว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ห่วงลุงตู่แต่เป็นห่วงลุงป้อมไม่รู้จะตกบันไดเมื่อใดขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสยังไร้เดียงสาทางการเมืองพลเอกประวิตรต้องดึงสติไว้บ้างอย่าฟังมากเกินไปมีทรัพย์อับปัญญามีปัญหาต้องเตือนกัน
อ่ะ
เห็นไหมสนุกมาก
อืม
ใช่ไหม
เลยอะแขกชอบ
แล้วก็ โอ้โหแล้วก็มีการบอกนี่มันนักเลงนะอะไรประมาณนี้ไปกันใหญ่เลยนะฮะ
อืม
อืม
ส่วนคุณปารีนานี่ยังขึ้นเวทีนะไม่น่าเชื่อนะค่รับที่สนามโรงเรียนสะดาวขันชัยกัมปนานนท์อนุสรณ์โหชื่อยาวมากนะฮะตอนหนึ่งนะครับระบุว่าลุงป้อมพูดว่านายกทำงานหนักให้เรามาหลายปีพูดถึงผลงานลุงตู่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเป็นผลงานของพรรคอะไรจุดๆๆประชาชนก็บอกพลังประชารัฐ
เนี่ย ใช เห็นไหม
พูดถึงโครงการคนละครึ่งเป็นผลงานของใครประชาชนตอบว่าลุงตู่พูดแค่นี้พรรคการเมืองบางพรรคฟังแล้วจะตายหรือไง
เออ
จึงขอให้ไปดูเรื่องหมูหมูมันแพงแพงไหมประชาชนตอบว่าแพงอยากเปลี่ยนรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ไหม
<laughs> นี่
มีเสียงปรบมือฮะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือ
เออ
สิ้นเดือนนี้นะครับก็จะมีการเลือกตั้งซ่อมเขตเก้ากทมหลักสี่จตุจักรนะครับก็เห็นการเปิดตัวการปราศัยใหญ่ของพรรคเพื่อไทยไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
แต่ แต่แต่ไม่น่าเชื่อนะในกรณีของหลักสี่กลายเป็นพรรคกล้าซัดกับพลังประชารัฐฮะ
ใช่
เออ
เออ
เราเนี่ยคิดว่านั่นคือ Alliance ฝั่งหนึ่งใช่ไหมแล้วฝั่งนี้ก็จะมีพรรคเพื่อไทยพรรคกล้ากลายเป็นพรรคเพื่อไทยพรรคกล้าหาเสียงต่อในขณะที่สองคนนั้นเริ่มเริ่มฟัดกันเองแล้ว
ใช่เราเห็นคุณอรรถวิทย์ไป จวกประดามหลีก่อนใช่ไหม
ใช่ไหม
แล้วประดามหลีก็ซัดกลับ
แหมเขาก็มีศักดิ์ศรีของอดีตคุณอรรถวิทย์ก็เคยเป็นอดีตสสเขตนี้
อืม
อืม
ส่วนภรรยาคุณคุณสรรัตน์ภรรยาคุณศิระเขาก็มีศักดิ์ศรีว่าเขาต้องรักษาตำแหน่งเอาไว้
ใช่ และที่ผ่านมาเขาก็บอกเขาลงพื้นที่ตลอดนะ ช่วยงานตลอดอย่างง้นอย่างนี้นะฮะ
อืม
โอ้สนุกจริงๆมีอะไรมากกว่านี้อีก เดี๋ยวขออนุญาตหลังเลือกตั้งแล้วกัน เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
นี่นะครับอ่าแต่ว่าการปราศัยใหญ่ของของเพื่อไทยเมื่อวันศุกร์เราก็ได้เห็นคือเอาคนทุกรุ่น
นะ อืม
ของเพื่อไทยลงไป ในเวทีปราศัย คึกคักนะครับอืม
คึกคักมากนะฮะแล้วก็
เราได้เห็นคุณจตุรนต์ขึ้นเวทีอีกครั้ง
ใช่
นะฮะ
เห็นคุณจตุรนต์นั่งแล้วก็ไปการ endorse เพื่อไทยรูปคุณจตุรนต์สวยมากเลยอะที่เอ่อ
ใช่ไหม ชูสามนิ้วใช่ไหมฮะ
ชูสามนิ้ว
นะ ตอนหนึ่งนะครับ นายแพทย์ชลน่านนะครับ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ปราศัยตอนหนึ่งว่าเราต้องทวงคืนศักดิ์ศรีของพี่น้องประชาชนหลักสี่จตุจักร คุณสุรชาติพร้อมทำงานเป็นผู้แทนของประชาชนด้วยหัวใจ แล้วก็เชื่อว่าคุณสุรชาติจะนำปัญหาและทุกเรื่องมาแก้ไขให้พี่น้องประชาชน ในขณะที่คุณจตุรนต์ฉายแสงนะฮะ ปลุกประชาชนเลือกตั้งซ่อมกทม การเลือกคุณสุรชาติจะส่งสัญญาณถึงการเลือกตั้งใหญ่เปลี่ยนรัฐบาลสั่งสอนรัฐบาลเหลืองอำนาจ ซึ่งถ้าพี่น้องประชาชนลองเลือกพรรคเพื่อไทยเกิน สองร้อยห้าสิบ เสียง ตั้งรัฐบาลให้ดู ถ้ามากกว่านั้นถึงขั้นแก้ไขรัฐธรรมนูญ ตั้งรัฐบาลได้เลือกเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง ไม่ว่าจะทำอะไรก็ทำได้หมด ซึ่งทั้งหมดนั้นขึ้นอยู่กับประชาชน
นี่อย่าลืมนะครับนี่คือเป็นการเลือกตั้งซ่อมแค่หนึ่งตำแหน่งนะครับหนึ่งเก้าอี้นะครับ
อือ โอ้แต่มันมีผลมากพี่เก๋ผมบอกเลย มีผลมาก
มันมันเป็นการลองไฟ
อืม
ของการเลือกตั้งใหญ่ แล้ว ไอ้เนี่ยเป็นสิ่งที่รายการ Talking Thailand เราเคยพูดมาก่อนหน้านี้นานมากแล้วว่า ถ้าอยากจะให้ทุกอย่าง เป็นไปตามที่เราปรารถนาที่เราเรียกร้องกันในม็อบเนี่ยค่ะ
เออ
อืม
อะไรต่อมีอะไรอะเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญการปิดสวิตช์สวการปิด วงจรการสืบทอดอำนาจอะ กล้าไหมล่ะ
อืม
เลือกเพื่อไทยให้ได้สามร้อยแปดสิบเสียงอะ
อืม
เออไม่ต้องสามเจ็ดหก
สามร้อยเจ็ดสิบห้าขึ้นอะยังไม่ชัวร์สามเอาสามร้อยแปดสิบห้าไปเลย
เออ แปดสิบ
อืม
เออ
คือเมื่อไหร่ก็ตามอะถ้าไปได้ถึงตรงนั้นนะหรือเพื่อไทยบวกก้าวไกลอะได้แบบสามร้อยเก้าสิบเสียงอะจะแก้รัฐธรรมนูญกี่มาตราคะ
อืม
อืม
แค่ถามแค่เนี้ย
นะ
เออ
สนุกอะ
สนุก
นะ
คือคือประชาชนต้องคิดการใหญ่อะแค่คิดว่านั่นก็คือการการมีการประกาศ ให้เห็นฉันทามติของประชาชนจริงๆ
อืม
ซึ่ง เราจะฝันกลางวันหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่
นะ
นะครับ
ค่ะ
อ่ะแต่ว่าในส่วนของก้าวไกลนะครับคุณเพชรกรุณพลก็พยายามที่จะรุกไป หาเสียงในค่ายทหาร
สนุกมากอะและเรื่องที่จะไปหาเสียงในค่ายทหารคือการปฏิรูปกองทัพชอบจริงๆเลยจัดหนักจัดเต็มไป
เออ แต่มันก็ควรไม่ใช่เหรอคือ บางบางทีทหารที่อยู่ในค่ายเขาก็รู้สึกว่า
ควรฮะ
ชีวิตความเป็นอยู่เขาควรจะได้ดีกว่านี้
ใช่ฮะแต่ประเด็นเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าในค่ายทหารมันก็มีอำนาจในการควบคุมอะไรบางอย่างอยู่นะฮะ
เออ
โอ้โห
อืม
แต่คุณ
ไม่งั้นจะเกิดกรณีจ่าคลั่งที่โคราชเหรอ
ใช่ไหม เออ
ใช่
แล้วทุกปีอ่ะพี่แขก
โอ้
และ
เห็นไหมทหารเกณฑ์ตายอะไรมีปัญหาแบบนี้กันตลอดอ่ะ
คือแขกคิดว่าทหารชั้นผู้น้อยอ่ะทุกคนรู้หมดแหละว่าปัญหามันมีอะไรแล้วทุกคนก็อยากเปลี่ยนแปลงทั้งนั้นแหละสำหรับทหารชั้นผู้น้อยนะคะ
อืม อืม
แต่ทุกคนก็ไม่กล้าพูดเพราะ
นะฮะ
ใช
ว่ามีการกดทับด้วย
่
นะแต่ไม่ทราบว่าสรุปว่าอนุญาตหรือยังนะฮะเพราะเห็นคุณเพชรกรุณพลไปขอใช่ไหมส่งสื่อถึงเจ้ากรมอ่า
อำนาจและผู้บังคับบัญชาอยู่
โยอ่าเขาเรียกว่ายุทธโยธานะครับทหารบกเพื่อขอพื้นที่เข้าไปประชาสัมพันธ์และเสนอนโยบายต่อกำลังพลนะฮะ
ครับ อ๋อตอนนั้นมีราบสิบเอ็ดเป็นค่ายใหญ่ด้วย
นะ
คือคือแขกคิดว่าเอ่อการจะเข้าไปปราศัยในในค่ายทหารน่ะเพราะว่าพลเอกประยุทธ์เคยพูดเอาไว้ว่ากองทัพต้องเป็นกลางทางการเมือง
จริงเออ
แต่ทีเนี้ยถ้าจะเอาให้ปังนะ
<laughs> ฮะ
ไปทุกพรรคเลย
เออ
พรรคกล้าเพื่อไทยพลังประชารัฐ แล้วก็ก้าวไกลสี่พรรค
ใช่ใช่ วันก่อนบอกแล้วคุณต้องเปิดให้เข้าไปทุกพรรค
สี่พรรคก็ไป ไปเข้าไปทุกพรรคแล้วก็
เอาไทยภักดีคุณหมอว่าลงพาไปด้วย
เออไทยภักดีก็ไปแล้วก็ไปไปประชันวิสัยทัศน์กันเลยแล้วก็ให้
เออ
กองพลเขาเรียกว่าอะไรกำลังพลเขาอะฟังแล้วเขาชอบพรรคไหนก็ทุกคนก็มีอิสระในการเลือกใช่ไหมคะ
ฟัง เออเออเออ
ก็คือนี่ไงความเป็นกลางก็ให้ทุกพรรคเข้าไปปราศัย
ไม่หรือไม่ก็อย่างนี้ไงก็คือเนี่ยเจ้ากรมเลยนะก็
เนาะ ค่ะ
ขอเป็นนั่นเลยฮะขอเป็น host ขอเป็นผู้แทนจัดงานเชิญตัวแทนทุกพรรคการเมือง
ไปแสดงวิสัยทัศน์
มาใช้ภาษาให้ให้ทหารในค่ายเราฟัง เออ
มันจะดีมากเลยมันจะดีมากเลยอันนี้มันจะแสดงให้เห็นถึงแบบเอ่อที่คุณสำแดงเจตนารมณ์เอาไว้ว่าเราจะเป็นกลาง
เออนะ อ่า
อ่าเราก็เป็น moderator ให้เลย
ครับเออไว้ไว้รับเป็น
เอา
moderator ได้ไหม
นะ
นะ
ค่ะ